เป็นไงบ้างครับสำหรับการใช้งาน MiniTool MovieMaker โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอสำหรับผู้ใช้งานเบื้องต้นโดยแท้จริง คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการตัดต่อวิดีโอมาก่อน สามารถใช้ตัวโปรแกรม MiniTool MovieMaker ในการตัดต่อวิดีโอได้ในเบื้องต้นในขั้นต้น โปรแกรม MiniTool เป็นโปรแกรมที่ช่วยเราสามารถบริหารจัดการสื่อวิดีโอต่างๆได้สะดวกยิ่งขึ้น เราสามารถนำโปรแกรม MiniTool MovieMaker มาประยุกต์ใช้ในการตัดต่อเติมแต่งให้กับวิดีโอเพื่อการเรียนการสอนทางการศึกษาได้ หวังว่าวิดีโอนี้คงจะช่วยให้อาจารย์ ครูผู้สอนและนักวิชาการศึกษาต่างๆ สามารถที่จะบริหารจัดการสื่อวิดีทัศน์สื่อวิดีโอเพื่อการเรียนการสอนได้สะดวกยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม และหวังว่าคงจะได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง ในคลิปวิดีโอลำดับถัดไป สวัสดีครับ